สวัสดีครับจิ๊บครับวันนี้เราก็จะมารีวิวอนิเมะภาคต่อเรื่อง Saihate no Paladin Tetsusabi no Yama no Ou หรือในชื่อภาษาอังกฤษคือ The Faraway Paladin The Lord of the Rust Mountain และชื่อภาษาไทยของเขาก็คือพาลาดินยอดอัศวินจากแดนไกลตอนราชาแห่งภูเขาสนิม ซึ่งอนิเมะเรื่องนี้ก็เป็นอนิเมะภาคต่อของพาลาดินยอดอัศวินจากแดนไกลนั่นเองนะครับแต่ก่อนอื่นเลยผมต้องขอบอกก่อนเลยว่าผมจำเนื้อหาในส่วนของภาคแรกไม่ค่อยได้แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการรีวิวในครั้งนี้เนี่ยก็จะเป็นการรีวิวในส่วนของตัว ภาคนี้เป็นหลักนะครับอาจจะไม่ได้มีการยกเนื้อหาจากภาคแรกขึ้นมาเปรียบเทียบด้วยก็ก่อนอื่นเลยนะครับก็มาพูดถึงในส่วนที่ผมชอบในส่วนของอนิเมะเรื่องนี้กันก่อนเลยก็คือในเรื่องของ World Setup นะครับผมรู้สึกว่าเรื่องเนี้ยก็ยังคงทำ World Setup ได้ค่อนข้างดีอยู่นะครับนี่น่าจะเป็นความรู้สึกเดียวกับตอนที่ผมดูในภาคแรกด้วย World Setup ตรงเนี้ยผมรู้สึกว่ามันดูมีการลง detail กับหลายๆอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นที่มาของแต่ละเผ่าพันธุ์แต่ละเผ่าพันธุ์เนี่ยอยู่ตรงไหนกันบ้าง แต่ละเผ่าพันธุ์มี story ตรงนั้นยังไงนะครับแต่ละพื้นที่มีเนื้อเรื่องยังไงหลักการของเวทมนต์หลักการของการใช้พลังต่างๆมันดูมีการลงรายละเอียดที่ค่อนข้างเยอะนะครับทำให้ World Setup เนี่ยค่อนข้างที่จะแน่นเลยทีเดียวถัดมาก็คือในเรื่องของการผูกตัวละครวิวแล้วก็การพัฒนาตัวละครวิวนะครับผมรู้สึกว่ามันดูมีการเติบโตของตัวละครที่ค่อนข้างดีนะครับมันก็จะดูแตกต่างกับอนิเมะ อิเซไคเรื่องอื่นหลายๆเรื่องนะครับซึ่งต้องบอกเลยว่าสำหรับใครที่อาจจะลืมไปแล้วนะครับผม Saihate no Paladin เนี่ยเป็นการ์ตูนแนวอิเซไคนะครับผมแต่ว่าก็เรียกได้ว่าใช้ความเป็นอิเซไคได้ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับจนรู้สึกว่าบางทีเนี่ยเราเหมือนเราดูอนิเมะแฟนตาซีล้วนไปเลยมากกว่าคือเรื่องเนี้ยมันจะมีการหยิบความเป็นอิเซไคนะครับของพระเอกเนี่ยมาใช้แค่บางช่วงเวลาเท่านั้นก็เลยทำให้ไม่ค่อยรู้สึกถึงความเป็นอิเซไคสักเท่าไหร่ถ้าเรื่องมันไม่เล่าขึ้นมาหรือว่าเราไม่นึกขึ้นได้นี่ก็คือ มันก็คืออนิเมะแฟนตาซีเรื่องหนึ่งเลยก็ว่าได้นะครับแล้วก็อย่างแรกเลยเนี่ยผมชอบในเรื่องของการที่เขาเล่าประเด็นในการตัดสินใจของวิวนะครับที่ตัวของวิวเนี่ยดูจะลังเลใจในหลายๆเรื่องในช่วงแรกนะครับแต่ว่าพอเนื้อเรื่องเนี่ยมันผ่านไปตัวละครวิวเนี่ยได้เรียนรู้หรือว่าได้เห็นอะไรมากขึ้นเนี่ยการตัดสินใจเพื่อทำอะไรสักอย่างของตัววิวเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะมีความเฉียบคมขึ้นและในส่วนต่อมาเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของบทพูด กับตัวเทพนะครับที่เป็นเทพที่เขาแปลงเป็นอีกาก็ต้องบอกเลยว่าตัวบทพูดตรงเนี้ยผมค่อนข้างที่จะรู้สึกสนใจเพราะว่ามันดูมีการพูดเปรียบเทียบบ้างเปรียบเปยบ้างพูดเป็นปรัชญาบ้างเนี่ย ซึ่งมันดูมีความน่าสนใจตรงที่ตัวละครมันคุยกับตัวละครที่มันไม่ธรรมดาเนาะการที่จะคุยกันแบบธรรมดามันก็ยังไงอยู่ ซึ่งมันก็เลยเป็นความน่าสนใจแม้ว่ามันอาจจะฟังแล้วหรือว่าเราอ่านซับแล้วมันอาจจะดูปวดหัวไปสักหน่อยก็ตามนะครับถัดมาก็จะเป็นในส่วนที่ผมอาจจะยังไม่ค่อยชอบสักเท่าไหร่นะครับสำหรับอนิเมะเรื่องนี้ก่อนอื่นเลยนะก็จะเป็นในเรื่องของการนำเสนอเป็นหลักเลยนะครับอย่างแรกเลยคือการนำเสนอของ World Setup คือตอนแรกเนี่ยผมได้บอกไปว่าผมค่อนข้างชอบ World Setup ที่มันมีการลง detail กับหลายอย่างไว้พอสมควรแต่ว่าการนำเสนอของเรื่องเนี่ยมันยังทำได้ไม่ดีสักเท่าไหร่นะครับการนำเสนอมันยังทำให้ World Setup ตรงเนี้ยมันขาดความน่าสนใจไปในหลายๆอย่างอยู่คือเรารู้สึกว่า World Setup มันเยอะนะครับแต่ว่าเรายังไม่ค่อยรู้สึกว่าเอ้ยมันน่าสนใจยังไงหรือว่ามันดูจะมีความสำคัญยังไงกับเรื่องสักเท่าไหร่นะครับ ถัดมาก็จะเป็นในเรื่องของตัวการนำเสนอในเรื่องของ ช่วงท้ายนะครับผมโฟกัสเฉพาะช่วงท้ายเลยก็คือในช่วงที่สู้กันเนี่ยมันจะมีการสลับระหว่างตัวบทต่อสู้กับบทพูดไปด้วยนะครับก็เรียกได้ว่าสู้สู้อยู่แล้วก็หยุดคุยกันซะงั้นนะครับซึ่งผมรู้สึกว่ามัน น่าจะสู้ไปคุยไปได้นะครับเพื่อที่เราลุ้นในเรื่องของการต่อสู้อยู่เนี่ยแต่ว่าอยู่ดีตัวละครก็หยุดกันทั้งสองฝ่ายแล้วก็มาคุยกันเป็นเรื่องเป็นราวเลยนะครับซึ่งตรงเนี้ยผมว่ามันทำให้ความต่อเนื่องของอารมณ์เนี่ยมันถูกขัดไปเยอะพอสมควรนะครับเพราะว่าสู้ๆอยู่เดี๋ยวก็หยุดแล้วก็คุยนะครับสลับกันอย่างนี้นะเรียกได้ว่าแทบจะทั้งตอนเลยนะครับและสุดท้ายนะครับของการนำเสนอเนี่ยผมรู้สึกว่าผม มองว่าผมอยากให้บทของคนแคระเนี่ยดูมี Impact มากกว่านี้นะครับสำหรับ Impact ของบทคนแคระเนี่ย ผมรู้สึกว่าผมชอบแค่ช่วงเดียวตรงที่แบบตอนที่เขาแบบเปิดตัวกันทั้งหมดพร้อมกันอย่างเงี้ย นั่นเป็นซีนเดียวที่ผมรู้สึกว่าเอ้ยนั่นคือ Impact ที่สุดแล้วเพราะว่ามันเป็น ด้วยเรื่องของการใช้ภาพมุมกว้างด้วยเรื่องของจำนวนตัวละครนะครับมันเลยทำให้ดูมี Impact แทบจะแน่นอนอยู่แล้วแต่ว่าความสำคัญของบทคนแคระ บทบาทที่ดูจะควรจะต้องมีมากกว่านี้นะครับพอเรียกได้ว่าภาคนี้มันเหมือนเป็นภาคของคนแคระเลยเนี่ย ก็ยังทำออกมาได้ไม่ดีสักเท่าไหร่นะครับเพราะว่าสุดท้ายแล้ว ประเด็นหลายๆอย่างมันก็เป็นตัวเอกที่รับจบอยู่ดี ก็จะประมาณนี้นะครับผมสำหรับในส่วนที่ผมชอบและไม่ชอบสำหรับอนิเมะเรื่องนี้ ก็ต้องบอกเลยนะครับว่าสำหรับอนิเมะเรื่องนี้เนี่ยถึงแม้ว่าตอนแรกเนี่ยผมจะมองว่ามันน่าจะเป็นอนิเมะแนวเดินทางนะครับเดินทางไปปราบมารเดินทางไปปราบอสูรตามที่ต่างๆเนี่ยแต่ว่าเรื่องนี้มันก็เรียกได้ว่าแทบจะมาหยุด ในเรื่องของตัวการเดินทางไปแล้วเพราะว่าตัวเอกเนี่ยก็มาปกครองเมืองนะครับแต่ว่า บทมันก็ยังมีการให้ตัวเอกเนี่ยได้ออกเดินทางอยู่ถึงแม้ว่าอาจจะไม่ได้เดินทางไปไกลหรือว่าเดินทางไปเรื่อยๆอย่างที่ผมคาดหวังไว้แต่ว่าโอเคความคาดหวังเหลือสักครึ่งหนึ่งก็ยังดีนะครับแล้วก็ในส่วนของบทที่ผมรู้สึกว่าอยากให้ตัวคนแคระเนี่ยมีบทบาทมากกว่านี้เนี่ยก็เพราะว่าในส่วนก่อนหน้านั้นเนี่ยที่เขาดูมีการพูดถึงในส่วนของเอลเนี่ยผมรู้สึกว่าส่วนตรงนั้นเนี่ยแม้ว่าจะไม่ได้เล่าเยอะมากสักเท่าไหร่นะครับแต่ว่าตัวความน่าสนใจของเอลไม่ว่าจะเป็นเอลที่ เสียชีวิตกลายเป็นวิญญาณไปก่อนหน้านั้นหรือว่าตัวของเอลที่ยังอยู่ในปัจจุบันที่อาจจะอยู่แบบสภาพแบบย่ำแย่เนี่ยผมก็ยังรู้สึกว่าแม้ว่ามันจะเล่ามาแค่สั้นๆนะครับแต่ว่ามันก็ดูนำเสนอได้เรียกได้ว่าน่าสนใจหรือว่าน่าติดตามพอๆกับตัวบทคนแคระที่แทบจะเป็นตัวเอกของภาคเลยก็ว่าได้นะครับในท้ายที่สุดผมก็คาดหวังให้อนิเมะเรื่องนี้เนี่ยมีภาคต่อนะครับเพราะว่าท้ายสุดแล้วผมก็ยังรู้สึกว่า World Setup ของเรื่องนี้มันแน่นนะครับแล้วมันก็ดูจะเล่าอะไรได้อีกเยอะพอสมควรเลยทีเดียว ก็หวังว่าเราจะได้เห็นการผจญภัยของตัวละครวิวในภาคต่อๆไปนะครับก็ได้แต่คาดหวังแต่ใจก็อยากให้มีภาคต่อนะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับผมครั้งต่อไปผมจะมารีวิวอนิเมะเรื่องอะไรก็อย่าลืมติดตามกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับผมขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ